สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปรับระดับพื้นที่ ในพื้นนี้กันนะครับแต่ก่อนนี่ยังหล่มนะพื้นนี้ นี่ครับแกขยันปราบ คูโบต้า L50 นะครับ อันนี้เป็นนาของตัวเองนะครับ เป็นที่จัดรูปด้วยนะครับ นี่ที่ป่ารกๆนี่เป็นคลอง แล้วซ้ายมือก็ที่รกๆนี่เป็นคลองนะครับคลองชลประทานนะครับเป็นคลองซอยเข้ามา แตะไม่ได้เลยนะแต่ก่อนในพื้นนี้ แกก็ขยันปราบ ทางขวามือที่เราเห็นนี่นะครับนะตรงลงไปนี่ก็เป็น ทำคลองซอยเล็กๆที่ระบายน้ำ เวลาขายน้ำหว่านข้าวนะครับ บริเวณด้านนี้มันค่อนข้างจะสูงนะครับ นี่นะครับด้านนี้ นั่นแหละไปถึงไอ้ กระท่อม ขาวๆนะครับ ก็จะดันมาข้างล่างนี่นะครับตรงที่รถจอดอยู่นะครับ แต่ก่อนนี้อาจารย์หยวกเป็นคนทำนะครับเดี๋ยวนี้ปล่อยมือแล้ววางมือแล้วให้ลูกหลานทำแล้ว ปราบอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับมองเห็นระดับน้ำด้วย มาเต็มใบเลย นี่ครับจะง่ายกว่าครับมองเห็นตรงไหนสูงตรงไหนต่ำครับน้ำก็ยังช่วยบอกระดับ นี่นะครับเป็นวิธีแบบง่ายๆครับ ตรงไหนสูงก็ดันไปหาตรงที่มีน้ำนะครับ วิธีปรับที่ง่ายๆนะครับ โอ้โหกระจายดีจังเลย นี่นะครับ เอาไปทำเป็นตัวอย่างได้เลย นะครับด้านหน้ารถค่อนข้างจะต่ำนะครับ ต้องเอาดินไปไว้ตรงนั้น พื้นที่ขยันปรับระดับพื้นที่ก็จะเรียบแล้วก็ทำง่ายครับไม่หล่ม ทำอะไรก็สะดวก ขากลับมานี่ก็ปั่นให้เละนะครับ แล้วสวนมาก็เอาใบดันมาดันมา อ้าวขึ้นไปบนถนนทำอะไรนั่นน่ะ อ๋อลงไปล้างล้อครับ จะกลับบ้านแล้วยังไม่เสร็จดี งั้นเราก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ